สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน EP ที่ 2.4 นะครับคุณครูพัลลภจะมาสอนนักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 6 นะครับในหน้าที่ 6 นะครับก็ยังคงเป็นเรื่อง นะครับของการนับทีละ 5 อยู่นะครับ แต่จะเป็นข้อ 2 ใหญ่นะครับ ให้นักเรียนวงรอบภาพแสดงการนับทีละ 5 และเขียนตัวเลขแสดงจำนวน นะครับคุณครูพัลลภจะทำข้อ 1 ย่อยนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ จาก รูปภาพนะครับเป็นรูปขนมเยลลี่นะครับเป็นถ้วยๆนะครับแต่มีจำนวนกี่ถ้วยเรายังไม่ทราบนะครับเราจะนับทีละ 5 ดังนั้นเราจะต้องวงล้อมรูป ถ้วยขนมเยลลี่จำนวน 5 ถ้วยนะครับ เริ่มกันเลยครับ1 2 3 4 5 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 1 2 3เป็นยังไงครับ ครบ 5 ไหมครับ ไม่ครบใช่ไหมครับ เราเหลือเศษอยู่ 3 ถ้วยนะครับ แต่โจทย์เขาบอกเราว่าให้เราวงล้อมภาพแสดงการนับทีละ 5 อย่างเดียวไม่มีการนับอย่างอื่นฉะนั้นเราปล่อย เศษที่เหลือเอาไว้แบบนี้นะครับแต่เวลาเรานับจำนวนรวมนะครับให้เรานับต่อจากการนับทีละ 5 มาเป็นการนับทีละ 1นะครับเดี๋ยวเรามานับจำนวนขนมเยลลี่กันว่ามีทั้งหมดกี่ถ้วยนะครับใช้วิธีการนับทีละ 5 ก่อนนะครับ 5 10 15 20 25 หลังจากนั้นให้เรานับต่อทีละหนึ่งนะครับ 25 แล้ว 26 27 28 นะครับ ครูนับ 28 เป็นเสียงสุดท้ายดังนั้นนะครับ ใส่ 28 ลงไปในช่องว่างนะครับ ข้อ 1 ย่อยก็จะตอบว่ามีขนมเยลลี่ทั้งหมด 28 ถ้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อ 1 ย่อยใน หน้าที่ 6 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ข้ออื่นๆนะครับ ให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองนะครับ มีปัญหามีข้อสงสัยนะครับไลน์ถามคุณครูพัลลภเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ